คือวันนี้เวลาที่ passion เราหมดไป เราจะเอามันกลับมายังไง มันมีได้หลายวิธีนะ และทำได้ด้วย เพราะ passion จะทำให้เราอะไม่รู้สึกว่าเราทำงาน
อาจารย์คะ passion ในการทำงานนี่มันมาจากอะไรอะคะ
passion ในการทำงานเนี่ยมันก็มาจากความอยากของเราอะความอยากที่เราอยากจะเห็นว่าตัวเราดีขึ้น ตัวเราเก่งขึ้น หรือว่าความอยากที่เราอยากจะให้กับคนอื่น เรารู้สึกว่าเออเอ้ยเราให้กับคนได้เยอะนะ เพราะฉะนั้น passion มันมาจากเรื่องของความอยากเรื่องของความปรารถนาแรงบันดาลใจแบบนี้พวกนี้คือ passion ทั้งหมดเลย
แล้วถ้าคนที่มันหมด passion ไปแล้วค่ะ มันจะสามารถทำงานออกมาให้ได้ดีได้ไหมคะ
ก็ทำได้แหละ แต่ทำได้แบบเซ็งๆอะหลายๆคนที่หมด passion ไปเราคิดว่าเฮ้มันจะต้องเลิกทำงานไหมนะหรือจะทำยังไงดีอะบางคนทำเพราะเป็นหน้าที่อะแต่มันก็อาจจะออกมาแบบเซ็งๆ
แล้วมันจะมีวิธีไหนที่สามารถเรียก passion คืนมาได้ไหมคะ
คือวันนี้เวลาที่ passion เราหมดไป เราจะเอามันกลับมายังไง มันมีได้หลายวิธีนะ และทำได้ด้วย อันแรกเลยคือเราถามตัวเองเลยตั้งแต่แรกทำไมเราเริ่ม กลับมาดูตัวเองในวันที่เริ่ม ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเรากลับมาถามตัวเองสิทำไมอะวันที่เราเริ่มเราคิดยังไงทำไมเราถึงเริ่ม หรือวันนี้ถ้าเราเป็นทีมงานเราเป็นพนักงาน วันแรกที่เราสมัครงานอะสมัครงานแล้วโอ้โหได้งานแล้วไฟลุกโชติช่วงชัชวาลอะวันนั้นอะเราคิดยังไงเราเห็นอะไร วันที่เราสมัครงานแล้วเราบอกนายเราว่าเราทำได้ทุกอย่างไอ้นู่นก็ทำได้ไอ้นี่ก็ทำได้ อันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำวันนั้นคิดยังไงวันนั้นรู้สึกยังไง กลับมาเช็คความรู้สึกตัวเอง ตั้งแต่มีตอนแรกเลยแล้วถามตัวเองทำไมเราถึงเริ่ม และที่สำคัญนะมองออกไปไกลๆเลย มองไปตอนที่มันจบแล้วอะมันเสร็จแล้วอะวันนี้งานที่เราทำอะมันให้อะไรบ้างให้คุณค่าอะไรบ้าง ถ้าเรานึกถึงจุดเริ่มต้นว่าทำไมเริ่ม กับจุดสิ้นสุดตอนจบ ว่าเมื่อจบแล้วเสร็จงานแล้วเราจะได้อะไร เราจะได้พักผ่อน เราจะได้รางวัล เราจะได้ผลงาน เราจะได้ให้คนจำนวนมากเยอะแยะมากมาย พอคิดแล้วอะเชื่อเถอะไฟมันก็กลับมา passion หรือไฟในการทำงานมันก็กลับมาหาเราเองแหละ ทำงานต้องมี passion นะ เพราะ passion จะทำให้เราอะไม่รู้สึกว่าเราทำงาน อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ และแท็กเพื่อนมาฟังด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan